เอาไหมแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนไหน
เฮ้ยยกของยก
ผู้ส่งเป้าซับตัว
โอ้หนังสือ
โอ้คุณนะคุณนี่
เออ
ครับผม
สุดยอด
ของลงไหมวะ
First word
ไลฟ์ไหนดิ
ขอสาม
เพื่อนของเราออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้
แตะตัวแล้ว
แขนเป็นไรอ่ะ
ณัฐนนท์ไพโรจน์
ปวดปวด
ปวด
เป็นไรอ่ะ
สวัสดีครับ reporter
สวัสดีค่ะให้สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
บ้างคะวันนี้
ก็ตอนแรกก็ตกใจครับ เพราะว่าตอนแรกเราวันนี้บ่ายตอนประมาณบ่ายโมงเนี่ยเราก็เตรียมตัวนอนแล้ว เพราะว่าโอเค เตรียมตัวไปใช้ชีวิตที่ธัญบุรีนะครับ แต่ก็พอนอนลงไปนิดนึงก็เขาก็บอกว่าได้ประกันตัวก็โอ้ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันนี้จะได้ประกันตัวนะครับ ก็โอเคครับ ได้ออกมาแล้วสู่ ความรู้สึกและกลิ่นของเสรีภาพ ในรอบ สามสิบแปด วันนะครับ ก็รู้สึกยินดีมาก
อยู่ในเรือนจำมี ปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมคะกับการใช้ชีวิต
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าใช้ชีวิตในเรือนจำก็ค่อนข้างจะลำบาก นะครับเพราะว่าโอเคไม่ว่าใครเข้ามาอยู่เนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าชีวิตมันไม่เหมือนเดิมข้างนอกเลยนะครับส่วนยิ่งว่า เราพิการแล้วด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้ใช้ชีวิตยากขึ้นไปด้วย
นี่นะคะเราต้องใช้ชีวิตในเรือนจำด้วย ขาปลอม
ก็อนุญาตให้ใช้ขาเทียมครับ
หลังจากนี้ออกมาแล้วอยากจะทำอะไร นะคะเป็นสิ่งแรก
จริงๆวันนี้สิ่งคนที่ผมอยากเจอมากที่สุดเลยไม่มา จริงๆคนที่ผมอยากเจอมากที่สุดในนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชา ถามว่าเมื่อไหร่มึงจะออกไอ้สัตว์
เออ
เหี้ยแม่งคนที่บอกมาแล้ว ผมเห็นเขาในกล้องนะครับหน้าตาซีๆเซียวๆนะประยุทธ์เดี๋ยวนี้เนี่ย ดูท่าจะได้ลงเร็วๆนี้แหละ นะเห็นได้ผ่านกล้องนะดูกล้องอยู่ใช่ไหมเห็นแล้ว
เนี่ยออกมายังเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่ผิดหวัง
อยากให้เพื่อนหน่อย
เออ
อยากจะฝากอะไรนิดนึงไหมคะ
ออกมา
ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับว่าเนี่ยครับความอยุติธรรมในประเทศนี้มันก็ทำร้ายเราได้ประมาณแค่นี้แหละครับ ก็ วันนี้ผมก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่เปิดมาดูข่าวนี้แล้วก็ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมใช้ชีวิตได้อย่าง มีความหวังอยู่ข้างในครับผมขอบคุณมากครับทุกคนครับขอบคุณครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ
หน้ากากน่ารักจังวะ หน้ากากน่ารักจัง
เพื่อนนะคะ
น่ารักมาก มีหลายลายเลยเอาออกมาให้ดูเว้ย เออแต่ก่อนหน่อยดิทุกคน
ก่อนที่อะไรล่ะ
เอาทำไมวะ
ผลโควิดวันนี้ปะ
กูกักตัวมาสามสิบแปดวัน
แล้วอันนี้มึงลงแดนยังหรือมึงยังกัก
กูไม่เคยลงแดน
มึงไม่เคยมึงอยู่คนเดียว
กูกูกูอยู่ที่ห้องกักตัวยี่สามสิบกว่าวัน
คนเดียว
แล้วถ้านับถ้านับว่าคนเดียวเนี่ยคือยี่สิบสองวัน ยี่สิบสองวันที่กูอยู่คนเดียวกูสวอปมาเป็นสิบครั้งจนจมูกจะพัง
กูว่ามึงคลีน
ว่ากูคลีน
มึงว่ากูมึงว่ามึงคลีน
ว่าคลีนมากๆเพราะว่ากูก็กูไม่เจอใครเลยวันวัน เออก็คิดถึงทุกคนนะครับกอดไกลๆก็ได้ ถ้ากลัว เออขอบคุณทุกคนนะครับ
กูอยากกอดมึงให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะแต่ว่า
เออ มึงเหมือนกันนะเออขอบคุณทุกคน ไปกลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้านเรา
กักตรงกักตัวต่อไอ้เหี้ย
เอา ขนของดิ เรารถคันไหนของเราบ้างนะ
มึงจะขึ้นรถพยาบาลไหมหรือมึงอยากจะขับมอไซค์กลับบ้านเอง
ค่ะก็
ฮะ
มอไซค์มึงอยู่นี่
ปิดไลฟ์เลย
ทำไมมอเตอร์ไซค์กูอยู่นี่วะ
พอนิวขับมาให้
ค่ะก็ก็ณัฐชนนไพโรจน์นะคะก็
รถเต็ม
ออกมาจากสถานกักขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะขอปิดไลฟ์ณ
กูมีตัวเลือกอะไรบ้างนะ
ณบัดนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนเราอีก
มึงมีมึงมีมอไซค์มึง
ที่ปล่อยตัวในวันนี้ค่ะ
มีรถพยาบาล